น้องมิววันนี้มีปัญหาที่ส่วนใหญ่แบบสาววัยใสมักจะมีกันอะคือปัญหาตรงนี้ช่วงนี้
อืม คือพะอูนค่ะ
ใช่ บอกว่า โอ้ baby fat อย่างนี้หน้าช่วงแก้มมีปริมาณเยอะไปหน่อยอย่างนี้
เออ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  ค่ะ
จะให้พี่แอนดี้ช่วยแก้ปัญหา
ได้เลยง่ายมากเลยเดี๋ยวเรา
ไม่ยากเนาะ
เนาะเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ
เป็น Elise Butterfly Ultimate Cover Concealer นะคะ เราใช้2สีเลยป่ะคะพี่แอนดี้
ใช่ค่ะสำหรับใต้ตาก็จะใช้สี light นะคะผสมกับสีนูดนิดหน่อยแค่นี้ค่ะ
สี light nude ด้วยความที่เป็นสาววัยใสอยู่แล้วนะคะ คือผิวก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะนะพี่แอนดี้
ใช่ค่ะ แต่งหน้าไปโรงเรียนมากก็โดนเรียกผู้ปกครองนะคะคุณน้อง
โอ้จริงถูกตัวที่พี่แอนดี้ใช้จบขั้นตอนนะคะ นั่นก็คือ Elise Butterfly Finish Powder SPF 25 PA บวกบวกนะคะ
ใช่ค่ะก็เกลี่ยให้ทั่วผิวหน้าใช่ค่ะเบาๆไม่ต้องเยอะมากนะคะส่วนต่อไปใช่
เบาๆเองเนาะ เสร็จแล้วต้องตัวนี้เลยค่ะ บอกแล้วว่าช่วยชีวิตที่สุด ซึ่งตัวนั้นนั่นก็คือ Elise Natural Essence Bronzing Powder นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะหนูหันหน้าให้สาวๆดู
นะคะ วิธีการ
วิธีการไล่จากไรผมนะคะทุกคนสำหรับคนที่มีปัญหาคล้ายๆกันอย่างนี้นะคะแก้มยุ้ย ก็เกลี่ยจากไรผมลงมา ในทางลงนะคะแล้วก็ไม่ต้องให้มันเป็นเส้นมากค่ะเกลี่ยให้มันฟุ้งๆกระจายออกนะคะมันจะได้ดูไม่แก่นะคะ
ลงสี
ใช่ค่ะช่วงเติมความสดใสค่ะ
เติมความสดใสให้หน้านะคะด้วย Elise Natural Essence Blush On นะคะ
ใช่ค่ะก็คือขนานไปกับสี bronzer เมื่อกี้เลยค่ะใช่เหนือขึ้นมานิดนึงแล้วก็
เมื่อกี้ที่ลงไว้
ปัดไล่เกลี่ยเข้าไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเป็นริมฝีปาก
พี่แอนดี้เติมความชุ่มชื้นนะคะให้กับริมฝีปากนะคะด้วย Elise Butterfly Glossy Lips นะคะ ซึ่ง อันนี้จริงๆมันมีหลายสี พี่แอนดี้เลือกใช้เป็นสีชมพู เบาๆสาวใส
เบาๆให้นางเพราะแบบดูแล้วมีการ แตกแห้งระแหงเล็กน้อย
เหมือนกันนะคะ มาแนวเบาใสนะคะ พี่แอนดี้เติมสีสันให้กับตาด้วย Elise Butterfly Illuminate Eyeshadow นะคะ เป็น palette นี้พี่แอนดี้ใช้แต่สีชมพูอ่อนแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
ลงไปทั่วเปลือกตาบางๆเบาๆนะคะ
บางๆ กลิกใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเมื่อกี้เติมความคมชัดให้กับดวงตาอีกหน่อย
ใช่ค่ะกรีดอายไลเนอร์ข้างบนเบาๆนะคะ
อายไลเนอร์ที่พี่แอนดี้ใช้นะคะ ก็คือ Elise Super Smudge Proof Eyeliner ตัวที่เป็นแบบดินสอเนื้อนิ่มเขียนง่ายอย่างนี้ ดัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องใช้มาสคาร่าปัดเข้าไปนะคะ ซึ่งเลือกใช้ตัวนี้นะคะ Elise Natural Essence Long Lash Mascara นะคะ
ใช่
ปัดทับเข้าไปที่ขนตา
ดัดปัดเข้าไปเลยค่ะ
ฟรุ้งฟริ้งเล็กๆ พี่แอนดี้เติมบริเวณตรงหัวตานะคะ ด้วย Elise Butterfly Cream Eye Shadow นะ ตัวนี้มันจะเป็นสีมุกใช่ไหมพี่แอนดี้เราใช้วิธีแตะเอานิดๆเนาะใช้นิ้วแตะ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 
ใช่ค่ะแตะไปที่หัวตานิดเดียวค่ะ
ตึ๊ดอย่างนี้
เติมความสดใสเล็กน้อย
เติมคิ้วด้วย Elise Auto Eyebrow Pencil นะคะ ดินสอเขียนคิ้วแบบสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งไม่ดูหลอกเกินไป
ใช่ค่ะ
ไม่ได้จะให้แบบว่าอุ้ยแวววาวมากมายอย่างนี้ เพราะเราไม่ได้ไปออกงานกลางคืนไง
ใช่ค่ะ
ลุคสำหรับสาววัยใสนะคะ โดยเฉพาะพี่แอนดี้แก้ปัญหาเรื่อง Baby Fat นะคะ หรือว่าแก้มที่มากเกินไปนะคะ ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้น้องมิวดูหน้าตัวเองหน่อยดีกว่าว่า หลังจากพี่แอนดี้แต่งหน้าให้ใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
ดีค่ะ
ให้น้องมิวดูหน้าตัวเองหน่อยละกันค่ะ
แก้มลดลงไปเยอะเลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
คลิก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 
อันนี้ใช้แค่เทคนิคการแต่งหน้าเดี๋ยวหนูอายุสัก30
ใช่ค่ะ
กว่าอย่างพี่แก้มจะลดไปอีกเยอะเลยค่ะ
หนูเจอเมโซค่ะ
ได้เทคนิคไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่
น่าจะไปใช้แต่งเองได้นะคะ
ค่ะ
Would it make you feel alright if I show you I can let you come inside? You wanna see my light, but could you live it? Would it make you feel alright?